สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ รถ สิบล้อ สองเพลา ดั้มเกษตรนะครับ กระบะสามมิตรแท้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับผม
Hino VICTOR สามร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า ปี หกสอง เครื่องดีนะครับ น้ำไม่ดัน แชสซีดี ไม่บวมไม่ผุ ปั๊มไม่รั่วนะครับ เบรกแห้ง ขายครับ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นบาทครับ สนใจเข้ามาดู ต่อรองหน้างานได้นะครับผม เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด สอง สี่ หนึ่ง เก้า สาม ขอบคุณครับผม